สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 106 กูรูทอล์คค่ะพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำทุกวันอังคารถึงวันพฤหัสบดีนะคะช่วงเวลาบ่าย 2:30 ถึงบ่าย 3 โมงค่ะ ทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz นะคะเราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการค่ะ แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดคุยนะกับกูรูด้านการตลาดนะคะก็คือท่านดร.นาราทิพย์อ่ำเที่ยงตรงนะคะหรือว่าดร.กู๊ดนะสวัสดีค่ะดร.กู๊ดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพี่ปุ๊กครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยนะครับสวัสดีครับ
ในสถานการณ์ตอนนี้นะคะต้องบอกพวกเราทุกท่านเลยนะท่านผู้ฟังแล้วก็ต้องถามอาจารย์กู๊ดด้วย ซีซั่น5แล้วสำหรับโควิด -19 นะคะแล้วก็จะมาเป็นโรคประจำถิ่นในเร็ววันกรกฎาคมที่เขาคาดหวังกันไว้คราวนี้ทุกอย่างก็ต้องเดินหน้าพวกเราต้องลุกขึ้นมานะทำมาหากินหาเงินกู้สถานการณ์ก็เลยมีคำถามถามกันว่าเอ๊ะ ผ่านมาตั้งซีซั่น5แล้ว คนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงกันยังไงบ้างนะฮะเราจะลุกขึ้นมาทำมาค้าขายผู้บริโภคเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์กุ๊ดคะ
โอ้ครับพี่ปุ๊กครับสิ่งที่พี่ปุ๊กถามก็ถือได้ว่าตรงประเด็นมากเลยเพราะว่าเราก็ถือว่าสตรองกันระดับหนึ่งแล้วนะพี่ปุ๊ก <laughs> ครับเพราะว่าถือว่าผ่านมาซีซั่น
ใช่ รอดมาได้
<laughs> รอดมาซีซั่น5นี้เนี่ยถือได้ว่า ก็ต้องบอกว่า มนุษย์ นะฮะทุกคนเนี่ยนะครับสตรองจริงๆแล้วก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่สุดยอดที่สุดในชีวิตเรื่องหนึ่งก็คือการปรับตัวเข้ากับธรรมชาติแล้วก็การเปลี่ยนแปลงไปอันนี้จะเป็นจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยก็จะ เห็นได้ชัดขึ้นนะครับพี่ปุ๊กเกี่ยวกับว่าด้วยเรื่องของ การมั่นใจมากขึ้นในการปรับตัว นะฮะเพราะว่าก็คงจะไม่ได้แบบมีเราเห็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนไปนะครับอาจจะไม่ใช่แค่โควิดอย่างเดียวอาจจะเป็นโรคอุบัติใหม่อื่นๆด้วยนะครับรวมไปถึงว่าด้วยเรื่องของเหตุบ้านการเมืองสงครามสังคมเปลี่ยนแปลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า พฤติกรรมผู้บริโภคนะครับก็คือมีความเข้าใจมากขึ้นครับพี่ปุ๊ก
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของความที่ไม่แน่นอนนะฮะแล้วก็ความเสี่ยงครับพี่ปุ๊กอันนี้เป็นสิ่งที่เราท่านๆเนี่ยทราบกันดีว่าเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับหรือที่เราเรียกว่าภาษาอังกฤษว่า
อืมค่ะ
VUCA World นะครับ ก็เป็น volatility นะครับโลกนี้ผันผวนเร็วนะฮะ uncertainty ตัว U ก็คือมีความไม่แน่นอนนะฮะแล้วก็ตัว C complex นะมีความซับซ้อนแล้วก็สุดท้ายก็คือตัว A ambiguity นะโลกนี้มีความคลุมเครือนะครับซึ่งผมมองว่าผู้บริโภคทุกคนเนี่ยผ่านเหตุการณ์ร่วมกันมาเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดพฤติกรรมที่เขาเปลี่ยนนะครับพี่ปุ๊กเรื่องแรกเลยก็คือว่าเขาเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะพี่ปุ๊ก
มืออาชีพเป็นยังไงคะ
มืออาชีพมากขึ้น
อือฮึ
หรือในเชิงของภาษาการตลาดเราคุยกันประมาณ10 กว่าปีแล้วนะครับคำนี้ครับพี่ปุ๊กแต่ว่าเราจะกลับมาใช้ใหม่ที่ในบริบทใหม่ว่าด้วยเรื่องของ prosumer ครับพี่ปุ๊ก
อือฮึ
prosumer นะครับ prosumer เนี่ยนะครับหลายท่านก็คือคุ้นๆกันมาแล้วว่า prosumer นี้เนี่ยนะครับมันคือ professional consumer ครับพี่ปุ๊ก ก็คือลูกค้าเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพนะฮะแล้วบวกด้วยกระแสทิศทางที่เป็นดิจิทัลมากขึ้นนะฮะคน
อืม
work from home มากขึ้นจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา 5 ซีซั่นเนี่ยนะฮะเราคุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นครับพี่ปุ๊ก กับท่านผู้ฟังครับเราเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ดิจิทัลใกล้ตัวของเรามากขึ้นนะครับเรา
อืม
search หาข้อมูลมากขึ้นเราลึกมากขึ้นครับพี่ปุ๊กเรา search หาว่าเราใช้ keyword เก่งขึ้นในการ search Google ครับพี่ปุ๊ก <laughs> นะครับอย่าง
อื มคล่องขึ้น
คล่องขึ้นเราจะขึ้นไปเชียงใหม่
ใช่
search คำแรกเชียงใหม่เว้นวรรคโควิด
อ่า
เว้นวรรคล่าสุด เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดหรือแม้แต่กระทั่งเขาจะจัดซื้ออะไรก็แล้วแต่เขาจะจัดซื้ออาหาร สั่งอาหารเข้ามานะฮะมาทานที่บ้านเนี่ยเขาก็จะมี key search ในการ search ที่หลากหลายแล้วก็ลึกซึ้งมากขึ้น เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยจะมีความเป็น professional เรื่องการ search หาเกินใช้สื่อดิจิทัลมากขึ้นในระดับหนึ่งครับพี่ปุ๊ก
ค่ะก็คือเขาบ่งบอกความต้องการความรู้สึกตัวเองในตัวคำพูดที่เขาจะหาแล้วก็ทำให้เขาไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นแต่เราก็อยากให้เขาอะมาถึงเราได้เร็วขึ้นด้วย
ครับใช่พี่ปุ๊กถูกต้องครับถูกต้องครับใช่ครับคือเหมือนกับว่าคำว่า
<laughs> มาถึงใช่ไหมเออ
prosumer เนี่ยคุยได้เป็นวันเหมือนกันนะครับพี่ปุ๊กว่าด้วยเรื่องของลูกค้ามีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นเขารู้ข้อมูลมาก่อนที่เขาจะซื้อมากขึ้น ถ้าพูดง่ายๆในเชิงของ
อ่า
marketing ก็คือลูกค้าเนี่ยมี customer journey คือมีเส้นทางในการเลือกซื้อที่ มืออาชีพมากขึ้นคือก่อนที่เขาจะซื้อเนี่ยเขาต้องอ่านทั้งรีวิวเปรียบเทียบศึกษาหาข้อมูลเชิงลึกฟังประสบการณ์ของคนอื่นนะครับอ่านคอมเมนต์แล้วก็มีการ
อืม
analytic ด้วยตัวเอง <laughs> มีการวิเคราะห์ใช่ไหมครับพี่ปุ๊กใช่ป่ะอย่าง
เออ ใช่ใช่
ตอนที่เราไปแบบพักที่โรงแรมใดโรงแรมหนึ่งก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าพี่ปุ๊กและท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกันก็คือดูทั้งคอมเมนต์ทั้งดาวนะ <laughs> เชิงปริมาณแล้วก็เชิงคุณภาพด้วยใช่ไหมพี่ปุ๊กใช่ไหม
ถูกถูก ถูก ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
เราดูดาวเราดูคอมเมนต์นะคะ แล้วเราก็ โทรเช็คด้วยค่ะ
โทรเช็คเพื่อนใช่ไหมพี่ปุ๊ก
โทรเช็ค อ่าพี่ปุ๊กโทรเช็คนะโทรถามโทรคุยกับเจ้าหน้าที่อย่างดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
โทร พี่ปุ๊กนี่แหละครับคือพี่ปุ๊กก็ถือเป็น prosumer แล้วนะเป็น professional consumer นี่
<laughs>
ในระดับหนึ่งเลยครับพี่ปุ๊กในขณะเดียวกันพี่ปุ๊กครับก็มีการโทรเช็คมีการดูคอมเมนต์มีการประมวลคอมเมนต์มีความละเอียดมีความละมุนมากขึ้นพิถีพิถันมากขึ้นในการเลือกซื้อสินค้าครับพี่ปุ๊กเพราะฉะนั้นเนี่ยกุญแจหนึ่งที่สำคัญก็คือในเมื่อลูกค้ามีความเป็นมืออาชีพเขาก็ต้องการเจอนักธุรกิจหรือเจอผู้ประกอบการหรือเจอพนักงานขายที่มีความเป็นมืออาชีพด้วยเช่นเดียวกัน
อืม อืมใช่ใช่อันนี้
เพราะฉะนั้นในเชิงของธุรกิจก็ต้องปรับตัวเหมือนกันครับพี่ปุ๊ก
นี่คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคและแอบถามอาจารย์กู๊ดนิดหนึ่งเรื่องของงบประมาณบางคนบอกพฤติกรรมหรือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการใช้งบประมาณของผู้บริโภค
ใช่ครับ
เปลี่ยนไหมต่างไหมอืม
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับ segmentation ของลูกค้าในแต่ละกลุ่มด้วยใช่ไหมพี่ปุ๊กอย่างเช่นว่า ลูกค้าที่แบบโอเคมีรายจ่ายประจำนะครับ มีเงินเดือนมีรายได้ประจำแต่ตัวเองเนี่ยก็ต้องมีรายจ่ายที่แบบคงที่ทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยเขาเก็บออมมากขึ้นแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะต้องเข้ามาเน้น
ค่ะ
present ในลักษณะของการที่ช่วยเขาเนี่ยในการดูแลรักษาสินทรัพย์ ของเขาเองนะครับหรือแม้แต่กระทั่งช่วยลงทุนอย่างถูกวิธีดูแลยังไงคือใกล้ชิดมากขึ้นเป็นห่วงเป็นใยในการใช้เงินมากขึ้นครับพี่ปุ๊กนี่คือกลุ่มแรกเลยที่พี่ปุ๊กถามนะกลุ่มที่มีรายได้ประจำอาจจะเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยรายได้จะไม่เพิ่มขึ้นในช่วงของโควิด
อืม ค่ะค่ะ
เผลอๆเนี่ยรายได้เนี่ยก็คือถูกนายจ้างหรือว่าถูกบริษัทเนี่ยขอลดลง 10% 20% แบบที่เราเห็นกันนะครับพี่ปุ๊กเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องตั้งคำถามว่าแล้วไงต่อกับคนกลุ่มนี้ก็คือว่ากับพี่ๆน้องๆเรากลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่มีรายจ่ายประจำครับพี่ปุ๊กแต่ว่ารายได้เขาน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการคำว่า
อะฮะ ใช่ ค่ะ
financial management ช่วยเขา ในเรื่องของการบริหารจัดการการเงินที่ smart พอที่ทำให้เขาเนี่ยมีเงินออมด้วยและในขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถที่จะใช้จ่ายได้นะฮะอาจจะใช้จ่ายน้อยลงนิดนึงแต่ว่ามีคำว่า VFM ในเชิงของ marketing VFM คำนี้คือคำว่า value for money ครับ
อ๋อ
นี่แหละครับนี่คือแค่กลุ่มหนึ่งนะครับพี่ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีรายได้นะฮะมาจากฐานเงินเดือนโดยคร่าวๆนะฮะแล้วก็กลุ่มที่2ก็น่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นในระดับของ
ค่ะ
กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการและเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็มีการใช้จ่ายอย่างค่อนข้างจะระมัดระวังมากขึ้นนะครับหรืออาจจะไม่ได้บางกลุ่มอาจจะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องรายจ่ายนะครับแต่เขาต้องการ value for money เหมือนกัน คือเหมือนกับว่าเขาจ่ายอย่างเช่นถ้าว่าท่านไหนทำธุรกิจท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะครับโรงแรมเราอยู่ใน
อืม ค่ะ
segment ที่แบบ5ดาวโรงแรมที่เป็น luxury ก็ไม่ได้หมายความว่าจะขายยากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอย่าให้เรามองข้ามตรงจุดนี้ไปนะก็คือมีคุณค่าเพิ่มเข้าไปอีกนะครับราคาอาจจะมีการ รักษาไว้ซึ่ง positioning หรือ image ของแบรนด์ได้แต่ในขณะเดียวกันเราอย่าลืมว่าเราก็มีส่วนเพิ่มให้กับลูกค้าได้ด้วยเช่นเดียวกันครับพี่ปุ๊ก
อา ใช่เขาจะมีโปรโมชันอย่างที่เราเห็นนะคะบางทีราคาเหมือนเดิมแต่แถมอาหารแถมสปาแถมอะไรที่แบบมูลค่าเยอะมากเลยอะแต่เขาจัดอยู่ในแพ็คราคาเท่าค่าห้องอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้แบบที่พี่ปุ๊กเห็นเลยเนาะกับทุกท่านเห็นกันก็คือ ส่วนลดอาจจะไม่มีแต่มีส่วนเพิ่มที่เป็น extra หรือโบนัสเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าธุรกิจก็อาจจะต้องมี
อืม
รายการ sales promotion ที่ดึงดูดใจและมีความสนุกมากขึ้นครับพี่ปุ๊ก
อะฮะ
มีการมอบ
อย่าง อะฮะอย่างที่อาจารย์กู๊ดว่าเนี่ยบางทีเราก็นึกเปรียบเทียบมากาแฟแบรนด์ดังเนี่ยเขาก็มีการเล่นโปรโมชั่นถี่ขึ้นแก้วแถมแก้วหรือว่าถ้าซื้อครบ400แถมกระเป๋าอะไรต่อมิอะไรก็โอ้ได้รับแต้มดาวด้วยเพื่อที่จะ upsize โอ้ก็ทำให้มันมีคุณค่า value เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยอะนะคะ
ถูกต้องเลยครับพี่ปุ๊กใช่เลยครับแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งของพฤติกรรมผู้บริโภคที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็เป็น prosumer อีกครับแต่เป็น prosumer ประเภทที่2ประเภทที่1เมื่อสักครู่ที่กุ๊ดนำเรียนไปเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของ professional consumer ประเภทที่2ก็คือ producer บวก consumer ก็คือลูกค้าก็อยากจะผลิต ร่วมกันด้วยนะครับพี่ปุ๊ก
หมายความว่ายังไงครับเป็นยังไงครับผลิตร่วม
เหมือนกับว่ามีห้องเล็กๆให้เขาได้ดีไซน์ มี room เล็กๆให้เขาได้ออกแบบอาหารของเขาเองถ้าเราทำร้านอาหารหรือให้เขาได้มีส่วนร่วมอะไรในบางอย่างให้เขาเป็น
อา อา
co-design
อื
เป็นการ collaborate เป็นการจับมือร่วมกันกับลูกค้าในการทำโปรเจกต์อะไรในบางเรื่อง
ม
นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นให้ลูกค้าเนี่ยนะฮะได้มีการอย่างเช่นบางร้านเนี่ยก็เริ่มมีแล้วอย่างเช่นให้ลูกค้าเนี่ยฝึก mix เครื่องดื่ม
อื มค่ะ
mixologist อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีมันเหมือนกับ co-create มากขึ้นนะครับพี่ปุ๊กกับกิจการ อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
นี่
ลูกค้าจะเป็นการที่อย่างนี้เลยพี่ปุ๊กว่าเขาสามารถที่จะเลือกอะไรเองเลือกทำร่วมกันกับกิจการหรือร่วมทำกับธุรกิจก็ได้
คราวนี้เราจะเห็นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น prosumer หรือว่า Pro หรือว่าตัว prosumer คือตัวของลูกค้าที่มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นนะคะแล้วก็มีส่วนร่วมในการผลิตมากขึ้นเนี่ยในพฤติกรรมเหล่านี้นะแล้วถ้าเกิดเรามองเจาะลึกเข้าไปโฟกัสเข้าไปอีกแล้วว่าลูกค้าเขาต้องการอะไร มากที่สุด เราอาจจะเอา top 3 ที่อยู่ในใจลูกค้าเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้มาเดินหน้าต่อธุรกิจของเราว่าเอาละฉันจะต้องอยู่ได้ season อะไรมาก็ตามฉันจะต้องอยู่ได้ฉันจะต้องเติบโตได้ในขณะเดียวกันเนี่ยอยากให้อาจารย์กู๊ดช่วยแนะนำด้วยว่าแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วความต้องการของผู้บริโภคเอาแบบ top 3 เอา3อย่างต้องมีอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญนะคะ
ครับความต้องการของผู้บริโภคนะครับหนึ่งก็คือ ต้องมีการใช้จ่ายให้คุ้มค่ามากขึ้นกว่าเดิม
อืม
มี value for money แบบที่เราคุยกันในช่วงแรกใช่ไหมครับหนึ่งคือ
ค่ะ
value for money เลยนะครับสองก็คือต้องมีความ อาจจะมีสองสอ นะฮะก็คือสะอาดสะดวกนะฮะแล้วก็3 ป3ปของผมก็คือต้องมีความโปร่งใสนะฮะต้องมีความปลอดภัยนะแล้วก็ต้องมีความการเปิดเผยข้อมูลอะไรในบางเรื่องนะฮะแต่ในเรื่องของข้อมูลมาปั๊บเนี่ยอาจจะไม่ได้คือมันคนละอย่างกับ
อ๋อ อืม
confidential ของธุรกิจคนละอย่างกันกับในเรื่องของ ความลับทางการค้านะครับคำว่าเปิดเผยเนี่ยก็คือมีสูตรอะไรบ้างในอาหารจานนี้นะก็สามารถเปิดเผยหรือว่าในสิ่งที่ อย่างเช่นใช้พลาสติกอะไรใช้ไบโอพลาสติกหรือว่าแม้แต่กระทั่ง การซื้อขายอุปกรณ์ไอทีทุกๆวันนี้ครับทางฝั่งหลายๆแบรนด์นะครับพี่ปุ๊กเขาก็จะมีการเปิดเผยออกมาเลยว่าเขาใช้วัสดุอะไรบ้างวัสดุรักโลกกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยพี่ปุ๊กเพราะนั้นก็จะเป็นปลอดภัยโปร่งใสด้วยนะฮะแบรนด์ที่ดีต้องโปร่งใสลูกค้าต้องการความโปร่งใสจากแบรนด์แล้วก็ต้องมีการเปิดเผยข้อมูลอะไรในบางเรื่องที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าอย่างเช่นโดยช่วงยิ่งข้อมูลทางสุขภาพเลยพี่ปุ๊กอันนี้ชัดเจนมากเลยว่าในช่วงของโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะลูกค้าต้องการออกความเห็นเองด้วยกับแบรนด์นะฮะมากขึ้นก็จึงบอกว่าในเรื่องของ
อืม อ๋อ
producer บวก consumer เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือลูกค้าต้องการมี voice ต้องการมีปากมีเสียงนะถ้าพูดกันง่ายๆนี่คืออาจจะเป็นในข้อที่3นะฮะ
อืม ค่ะ อะฮะ นี่คือถ้าหากเราจะ ให้ธุรกิจเราเดินหน้าเราต้องเอาความต้องการของลูกค้า3อย่างเนี้ย มาตั้งในแผนการตลาดของเรา มาทำลงไปในสินค้าของเราอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
อาจารย์ยกตัวอย่างสัก product หนึ่งได้ไหมฮะที่เราเอาตัวความต้องการของลูกค้าเนี่ยมาเติมมาตกแต่งมาสร้างสินค้าเราสร้างบริการเราอะค่ะ
ครับอย่างอันนี้ก็เห็นได้ชัดเจนแบบหลายๆอย่างผมขออนุญาตเอ่ยแบรนด์ได้ใช่ไหมครับพี่ปุ๊ก
ได้เลยได้เลยค่ะ
นะฮะอย่างของ
เผื่อเขาจะมาเป็นสปอนเซอร์เราได้เอ่ยไปเลย
S <laughs> ได้เลยครับเป็นแบรนด์ใหญ่ด้วยนะพี่ปุ๊กอย่าง SCG อย่างเงี้ยอย่างของ
ได้เลย
SCG นะครับอย่าง
อืม
SCG ก็แบบที่เราท่านทราบดีว่า SCG ก็เป็นแบรนด์อยู่แบรนด์หนึ่งที่เขามีแนวคิดของเขาอยู่แล้วว่าด้วยเรื่องของนวัตกรรมใช่ไหมครับก็จะพยายามที่จะ
อือฮึ
หา insight หาข้อมูลเชิงลึกนะแล้วก็พยายามดึงลูกค้าเนี่ยมาเป็น co-producer ด้วยกัน
อืม
อย่างเช่นการมีหลังคานะครับที่เป็น green product
อา ค่ะใช่
มีเป็นการ เขาก็จะ survey แล้วว่าทำไงให้ลูกค้าเนี่ยประหยัดไฟมากขึ้นในวัสดุของเขาใช่ไหมครับในช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็โอเคก็ยังพอมีความเย็นบ้างแล้วก็ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็ยังมีความอบอุ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังดีไซน์ในเรื่องของผนังเบาก็ดีนะฮะหรือแม้แต่กระทั่ง
ค่ะ
roof หลังคาต่างๆนานาก็ดีเนี่ยก็ทุกอย่างมีงาน research ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นงาน research ที่เป็น product หรืองาน research ที่เกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภคแล้วก็ insight ของลูกค้าอันนี้นี่คือแบบขั้นพื้นฐานที่สุดแบบที่เราเห็นกันนะฮะหรือแม้แต่ทั้งธุรกิจหลายธุรกิจอย่างเช่นว่าก็ต้องมีการปรับ
อืม
service บ้างนะฮะแบบที่เราเห็นกันอย่าง ร้านกาแฟชื่อดังในต่างประเทศนะฮะซึ่งก็ดังในเมืองไทยด้วยเนี่ยเขาก็พยายามปรับช่องทางของเขาในการที่เขาเรียกว่า curbside service ก็คือเป็นการไม่ใช่ drive thru นะครับพี่ปุ๊กแต่เพียงแค่ว่า แค่สั่งผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็ไปจอดเปิดไฟป๊อกๆข้างหน้าร้านแล้วน้องก็เดินออกมาเสิร์ฟเลยจบเลย
อ๋อ
นะครับหรือแม้กระทั่งวอลมาร์ทพนักงานก็ทำหน้าที่เป็นคน
ค่ะ
แชทกับลูกค้าแล้วก็เป็นคนช้อปปิ้งให้กับลูกค้าแล้วก็ลูกค้าก็มาเปิดไฟป๊อกๆแล้วก็เปิดฝากระโปรงท้ายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางทีมงานก็มาใส่ในท้ายของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยฮะมันคือปรับทั้ง
อ๋อ
channel ปรับทั้งช่องทางพี่ปุ๊กปรับในเรื่องของ Product ให้เข้าเหมาะกับประเภทของลูกค้ามากขึ้นนะครับอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้ามากขึ้นนะครับแล้วเทรนด์อีกเทรนด์หนึ่งที่ลูกค้าเนี่ยชอบก็คือความ flexi ครับพี่ปุ๊ก
เป็นไง
flexi consumer ลูกค้าต้องการความยืดหยุ่น แล้วยิ่งหลังโควิดเนี่ยก็คือสายการบินเนี่ยหรือโรงแรมเนี่ยขอ
อืม
เนื่องจากว่าฉันเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือฉันอยู่ในช่วงที่ติดโควิดเนี่ยฉันขอเลื่อนการเดินทางได้ไหมฉันขอแบบเลื่อนโรงแรมได้ไหมอะไรเงี้ย service ต่างๆเนี่ยจะต้องมีในเรื่องของ service แบบนี้มากขึ้นจริงๆคือความเข้าใจลูกค้ามากขึ้นเรื่องของ flexi นะครับ
อือฮึ
ครับ
แล้วในกรณีที่เราจะคิดบริการที่มัน flexi หรือว่า โปรโมชั่นต่างๆก็ตามนะฮะที่มันตอบโจทย์อย่างที่อาจารย์กู๊ดพูดมาเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปหรือความต้องการเนี่ย เรามีวิธีไหนได้ไหมที่จะเป็นการยืนยันว่าฉันเปลี่ยนไปทางนี้น่าจะรอดน่าจะสอบผ่านเพราะบางคนบอกการเปลี่ยนทุกครั้งมีงบประมาณนะ
ครับ
การเปลี่ยนทุกครั้งมีทุนถ้าเราไม่แม่นพอเราไม่ชัวร์พอเปลี่ยนไปเงินหาย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับพี่ปุ๊กเป๊ะมากเลยคือเหมือนกับว่าอย่างสายการบินแบบที่เราเห็นกันนะฮะ รายได้หนึ่งของสายการบินที่เข้ามาก็คือการขายตั๋วแบบ flexi แบบที่ตั๋วที่มีความยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นอย่างผมเนี่ยเดินทางบ่อยแบบที่พี่ปุ๊กทราบเนี่ยก็คือเราเดินทางสัปดาห์หนึ่ง
ใช่
3-4 รอบเนี่ยครับพี่ปุ๊กเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้เราก็มีความเสี่ยงเนาะผู้บริโภคคำนึงถึงความเสี่ยงมากขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็จะซื้ออะไรที่ก็ตามที่มันมารองรับกับความเสี่ยงของเขา
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยสายการบินเนี่ยก็เหมือนกับเคสที่พี่ปุ๊กบอกว่าเราจะ flexi ให้กับลูกค้าทุกคนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเราต้องดีไซน์
ม
product ออกมาหรือ service ออกมาตัวหนึ่งที่รองรับเรื่องนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตั๋วเครื่องบินแบบที่พี่ปุ๊กกับท่านผู้ฟังทุกท่านทราบก็คือ flexi ก็จะมีราคาที่แพงขึ้นนะฮะกว่าตั๋วปกติ นะฮะซึ่งมันมีมานานแล้วแต่เพียงแค่ว่าคนเนี่ยนิยมซื้อความเสี่ยงมากขึ้นประกันชีวิตอย่างเงี้ยพี่ปุ๊กแบบที่เราเห็นกันมีความยืดหยุ่นซื้อความเสี่ยงซื้อการดูแลความเสี่ยงอะถ้าพูดกันง่ายๆในอนาคตอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็สอดคล้องกับ
อืม
Product ทางการเรื่องของสุขภาพที่เป็นในลักษณะของ preventive นะฮะเรื่องของการป้องกันใช่ไหมฮะมากขึ้นป้องกัน
อืม ค่ะ
ยอมจ่ายค่าป้องกันมากกว่าที่จะยอมจ่าย การรักษา
อือหือ
อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ต้องดูต้นทุนของ Product ตัวนั้นด้วยเช่นเดียวกัน
อันนี้คือหมวด service หมวดบริการนะเห็นภาพชัดเจนเลยจากเรื่องของเครื่องบินแต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นหมวดที่เกี่ยวข้องกับพวกอาหารผลิตภัณฑ์
ครับ
เราน่าจะดีไซน์ยังไงดีคะที่มัน flexi แล้วก็โอ้ชัวร์ด้วยว่าไม่ขาดทุนได้กำไรแน่นอน
ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเมืองไทยเนี่ยมีฐานมาจากคำว่า flexi อยู่แล้ว <laughs> ความยืดหยุ่นอยู่แล้วใช่ไหมฮะแบบที่เราไปต่างประเทศกันเราก็จะเห็นว่าเราสั่งนู่นเอานี่เข้าเอานั่นออกอะไร
อืม ใช่ใช่ คนไทยกินง่าย ได้หมดคนไทย
เราก็ ใช่ไหมฮะโอ้จริงๆถาม
ในเมนูไม่มียังทำได้เลยค่ะ
<laughs> ใช่ครับพี่ปุ๊กนี่แหละครับมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะฮะเพราะนั้นเนี่ยเราอาจจะดีไซน์ว่าอันนี้คือคิดสดๆเลยนะฮะว่าถ้าในกรณีที่เป็นอาหารที่มี option เสริมเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในอีกเกรดหนึ่งอยู่ในอีก rank หนึ่งหรือแม้แต่กระทั่งถ้าเป็นอาหารที่บอกว่า มีการ co-design กับลูกค้ามากขึ้นเป็น personalization เป็น personalize เป็นส่วนบุคคลมากขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนกับ
อืม
ถัดไปเนี่ยโลกแห่งอาหารเสริมก็จะปรับตัวเป็นอย่างเช่นผมเนี่ยมีความเสี่ยงกับโรคหัวใจโรคไตเพราะทานเค็มเยอะเช่นนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นเบาหวานมีความเสี่ยงด้วยเพราะฉะนั้นอาหารเสริมตัวนี้จะถูกดีไซน์มาเพื่อผมโดยเฉพาะ
อ๋อ
ซึ่งผมยอมจ่ายแพงขึ้นแน่นอนครับพี่ปุ๊กแล้วเราท่านยอมจ่ายแพงขึ้นกับคำว่า personalized medicine
ถ้าเป็นเช่นนั้นมันก็จะย้อนกลับมาในสูตรที่บอกว่าการตลาดยุคนี้ยุคใหม่ก็คือ niche market ไม่ต้องขายมันทุกคนขายคนที่จะซื้อชัวร์ๆอย่างนั้นเหรอคะอาจารย์กู๊ด
ต้องใช่ครับพี่ปุ๊กใช่เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกลับมาเทรนด์ที่เป็นส่วนบุคคลมากขึ้นเป็น personal มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคำว่า personal care personal food นะฮะ personal service เนี่ยอันนี้ก็มีความชัดเจน บางโรงแรมกลับมาปัดฝุ่นเอาระบบ butler เข้ามาใช้อีกรอบหนึ่ง
อืม
ดูแลลูกค้าตัวต่อตัว มากขึ้นนะครับ
อ่า
ใคร
โอ้โห
อย่างนี้เลยพี่ปุ๊กคลาสสิกมากครับพี่ปุ๊ก
ฟังอาจารย์กู๊ดพูดดิฉันนึกถึงอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ฟังมีพนักงานจากห้างสรรพสินค้าตัวซีอุ้ยตายพูดแค่นี้ยังคนไม่รู้นะฮะเซ็นทรัลเลยนะโทรมาแล้วมันแนะนำตัวดิฉันเป็นเลขาส่วนตัวนะถ้าเกิด คุณพี่อยากจะซื้ออะไรคุณพี่บอกเลยเดี๋ยวหนูไปหยิบมาให้รอหนูจะไปหยิบมารอเลยอะไรเงี้ยขนาดนั้นนะแล้วเขาก็ให้เบอร์มือถือเราไว้ว่าไปห้างปุ๊บให้โทรเรียกเขา
นี่เลยพี่ปุ๊กถูกต้องเลยครับพี่ปุ๊กนี่คือระบบ personal care
อืม
butler เฉพาะมี assistant มีผู้ช่วยส่วนตัวเฉพาะ เพราะนั้นเนี่ยเทรนด์ของหลาย ๆ เทรนด์แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องมาจากว่ายังมีคำว่า social distance อยู่ครับพี่ปุ๊กก็ยังคงมีการรักษาระยะอยู่
อ่า
เพราะนั้นเนี่ย ท่านต้องจองก่อน แล้วท่านต้องจองมาปั๊บเนี่ยเนื่องมาจากว่าท่านต้องจองกับพนักงานโรงแรมมาปั๊บเนี่ยอยากให้ท่านระบุบุคคลมาเลย แต่เราเนี่ยจะเป็นคนที่จะดูแลท่านเอง เราจะเป็นคนที่ระบุบุคคลเลือกคนนี้ไลฟ์สไตล์เดียวกันด้วยนะฮะต้องไลฟ์สไตล์พนักงานโรงแรมใกล้เคียงกันนะลูก
อืมสไตล์ใช่ใช่ใช่
เนี่ย ครับ
โอ้อันนี้เฉพาะมากเลย niche market ยิ่งขึ้นเลยอาจารย์กุ๊ดครับถ้าเกิดสมมุติเราคุยกันเนี้ยคุณผู้ฟังก็จะได้ไอเดียบางอย่างไปแต่ถ้าหากเราอยากเห็นความหลากหลายของไอเดียนะไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายในแง่ของตัว
ครับ
Product ตัว Service ตัว Marketing ก็ตามเนี่ยอาจารย์กุ๊ดพอแนะช่องได้ไหมว่าคุณเข้าไปดูที่นี่สิคุณเข้าไปดูที่นี่สิไปช้อปปิ้งที่นี่ไอเดียที่นี่สิดูได้ที่ไหนฮะ
โอ้จริงๆก็จริงๆผมเป็นคนหนึ่งที่ติดตาม Blockdit มาตลอดนะฮะBlockdit ก็เป็นโซเชียลมีเดียแบบที่เราทราบกันดีว่าจะมีการคัดกรองมีระบบอัลกอริทึมที่เลือกว่าเราชอบดูแบบไหนใช่ไหม Blockdit นะทุกท่านนะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มของลงทุนแมนแบบที่เราเห็นกันนะฮะหรือเพจของลงทุนแมนลงทุนเกิร์ลหรือแม้แต่ทั้งแบรนด์เอจ อย่างนี้ก็ได้ฮะนิตยสาร Positioning อย่างเงี้ยครับแล้วก็แบรนด์บัฟเฟ่นะครับ Marketing Oops
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ลองติดตามกลุ่มที่เป็นหรือแม้แต่ทั้งถามว่าเป็นดิจิตอลจ๋าเนี่ยอยากให้ติดตามแบบกลุ่ม Techsauce อะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะมีอะไรมาอัปเดตให้กับเราอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยพี่ปุ๊กอาจจะติดตามทางนั้นได้มีไอเดียใหม่ๆเยอะแยะไปหมดเลยฮะในสื่อกลุ่มนี้หรือ Marketeer อะไรอย่างเงี้ยฮะ นะครับ
เออโอ้โหคุณผู้ฟังเราโชคดีจริงๆนะฮะวันนี้ได้คุยกับอาจารย์กู๊ดนะดร.นาราทิพย์อ่ำเที่ยงตรงทำให้เราเห็นทางนะฮะที่เราจะปรับตัวในการดำเนินธุรกิจนะฮะในสถานการณ์โควิดไปจนถึงนี่เลยนะฮะโควิดเป็นโรคประจำถิ่นของเรานะวันนี้ต้องขอบคุณนะท่านดร.นาราทิพย์อ่ำเที่ยงตรงอาจารย์กู๊ดอย่างยิ่งขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณพี่ปุ๊กและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ